หนี้เสน่หาตอนที่หนึ่ง ช่างเถอะคนงามขอไปตามตามวาสนา เสียงเพลงรำวงลูกทุ่งขนานแท้ดั้งเดิม ทำให้บรรยากาศของบ้านป่าที่เงียบเหงามานาน มีชีวิตชีวาขึ้น คนต่างเพศต่างวัยกำลังสนุกสนานอยู่บนกองไฟบนลานดินกว้าง ชายหนุ่มในชุดสีกากีเก่าๆ กำลังกวักมือเรียกหญิงสาวคนหนึ่งในกลุ่มนักร้องที่กำลังตะโกนคอเป็นเอ็นอยู่บนเวทีไม้หยาบๆ แม้เขาจะทำท่าหัวเราะล่อ กระนั้นผู้ถูกเรียกยังสู้แวบมาหา นายนี่เอาเป็นเอาตายจริงนะ ดูรึเพื่อนฝูงมายืนชะแง้คอย ชายหนุ่มว่าอีกฝ่ายพลางทำจมูกย่นและตอบเสียงแบบเบาผิดกับกองเชียร์รำวงลิบลับ ฉันทำงานนี่ยะ เฮ้ย คนฟังถอนหัวใจเยือก ลูกสาวนักธุรกิจชื่อดังจบนิติศาสตร์บัณฑิตมาเป็นคนเชียร์รำวง พัฒนากรอย่ะ พัฒนากร คนถูกล้อลอยหน้าชวนขัน ไปคุยกันเถอะ จากกันมานานแสนนานคิดถึงคิดถึง สำเนียงสูงๆต่ำๆเย้า เฮ้ย ไม่ดีเดี๋ยวชาวบ้านเข้าใจผิด เขาจะหมดศรัทธา คนถูกชวนมองฝ่ายความมืดรอบๆกาย แล้วจึงปฏิเสธ คนชวนเปลี่ยนวิธีใหม่ งั้นไปรำวง ตกลง ทั้งคู่ก็เข้าไปรำวง ดูเหมือนจะเดินคุยกันมาก ท่าทางสนุกสนานของทั้งสองอยู่ในสายตาของใครคนหนึ่งซึ่งจับจ้องอยู่ไม่วางตา เพื่อนๆเป็นไงมั่ง ชายชายหนุ่มถาม ไปดีกันทั้งนั้น คนตอบอย่างอารมณ์ดี ส่วนมากสอบเป็นจพทหรือไม่ก็นิติกรเตรียมสอบเนต่อ แล้วนายล่ะ ก็อย่างที่เห็น หญิงสาวเล่นลิ้น ปากกาตาแพรว พร้อมกับอธิบาย เราชอบชีวิตแบบนี้ตื่นเต้นดี บางครั้งสนุก แต่บางครั้งก็นอนร้องไห้ คิดถึงบ้านเหรอ ชายหนุ่มเดา หญิงสาวสั่นหน้าจนผมกระจายยิ้มอวดฟันขาว ฉันเลิกโฮมซิกนานแล้วย่ะ นี่ร้องเพราะสงสารความยากแล้งแค้นของชาวบ้าน เปลี่ยนงานสิ เพื่อนชายแนะ หญิงสาวปฏิเสธ ดวงตาดำใสคล้ายถูก คล้ายลูกแก้วเป็นประกายกล้า ไม่ละเราไม่อยากเป็นคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่างที่คุณแม่ชอบว่า อย่างนายเหยียบจริงๆก็แบนแตะแตะแต่ เฮ้ย ได้ข่าวว่าพ่อเลี้ยงนายเสียหรือ อืม อีกฝ่ายทำเสียงในลำคอ ดวงตาหมองลงนิด จะว่าไปแล้วมินตราสนิทสนมกับบิดาเลี้ยง คือท่านพลโทสุรฤทธิ์ พิชิตศัตรู มากทีเดียวผิดกับมารดาซึ่งไม่มีเวลาอยู่กับเธอมากนัก เกือบทุกวินาทีและลมหายใจจึงมักเป็นนักธุรกิจ และตัวเลขเสมอ โรคหัวใจท่านเสียสามเดือนมาแล้ว นายนี่ไม่ไหวเฮ้ย ข่าวล่าช้าเสียจริง แล้วแม่นายว่าไงที่นายมาทำงานเป็นนางสีดาเดินดง เฮ้ย หญิงสาวยักไหล่อย่างเคยชิน ท่านแต่งหางปล่อยวัดเราตั้งปีมะโว้แล้ว ไม่ยักรู้ว่านายมีหาง อีกฝ่ายยั่วหญิงสาวหัวเราะ ความเปรียบเทียบอย่าว่าแต่นายล่ะเป็นไงบ้าง ก็อย่างที่เห็น ปลัดต๊อกต่อยหนุ่มปลัดหนุ่ม ประโยคหญิงสาวล้อ น้ำเสียงออกขรึม หากพอรู้สึกก็เปลี่ยนเป็นกลั้นหัวเราะ รำวงกันจริงๆทีเถอะ ชาวบ้านมองกันใหญ่แล้ว กองไฟกองใหญ่แลบแปลบขณะเสียงเพลงรำวงดังกระหึ่มทั่วบริเวณ แหงนดูดาวเมื่อคราวฟ้าสาง คนรักเขาจะจืดจางมา เหินห่างห่างหายนี่กระไร นี่มินนายรู้จักคนคนนั้นหรือเปล่าเขามองนายตั้งนาน แล้วทำไมทำเหมือนรู้จัก แถมมองเราขวางๆด้วยนะ เหยื่อรายใหม่ของสู่เจ้าหรือเปล่า ปลัดหนุ่มถามเพื่อนขณะรำ เป็นที่รู้กันดีในคณะว่ามินตาเป็นดาวเด่นที่มีชายหมายปองมากมาย และหนึ่งในจำนวนนั้นก็มีปลัดพัฒนาร่วมด้วย แต่มินตราให้ความสัมพันธ์กับเขาเสมอ เพื่อนผู้ที่โชคดีได้รับความรักจากหญิงสาว คือสิทธา เป็นเพื่อนซี้แหง่กับเขาเองท่ามกลางความอิจฉาของใครต่อใคร จู่ๆสิทธาก็ลาออกจากมหาลัย และได้ข่าวว่าเขาได้รับในการต่อมาคือสิทธาแต่งงานกับหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเป็นรุ่นน้อง มินตรากลายเป็นคนไร้หัวใจนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา จนกระทั่งต่างฝ่ายต่างเรียนจบ ไม่มีใครเอ่ยถึงสิทธาอีกเลย ดูราวกับทุกคนจงใจลบชื่อนั้นออกไปจากความทรงจำ มินตากลายเป็นคนเอาการเอางาน หล่อนให้ความสนิทสนมกับเพศตรงข้าม เท่ากันหมด และไม่มีใครได้เฉียดกายเข้าไป ในหัวใจดวงนั้นอีกเลย จนตราบณบัดนี้ แม้เจ้าตัวจะไม่เอ่ยถึงสิทธา หากพัฒนาก็รับรู้ได้ว่าหล่อนยังไม่เคยลืมผู้ชายคนนั้น ไหนๆ มินหรือมินตาย้อนถาม ยืนอยู่โน่นไง เขาชี้มือให้ดูอย่างรวดเร็ว ภาพที่เห็น คือร่างสูงในชุดสีกรมเทา เด่นสะดุดตาในใบหน้าค่อนข้างขาว ตัดกับรอยเขียวๆที่แก้มและริมฝีปาก เป็นปลื้น ดวงตาเรียวยาวรี เป็นประกายอย่างเข้มๆ เมื่อมินตาหันหน้าไปก็พบว่าดวงตารีคู่นั้นกำลังมอง ตนอยู่ แล้วริมฝีปากแดงระเรื่อคล้ายเพิ่งผ่านเมืองหนาว ปรากฏรอยยิ้มล้อเลียน บ้า หล่อนสะบัดหน้าพรืดเกือบเป็นทันที ปลัดพัฒนาทำหน้า เลิกลัก อะไรวะเจ้ามิน รำวงด้วยกันแท้ๆหาว่าเพื่อนฝูงบ้า อ้าว นั่นนายเลิกรำวง ควักกะปิแล้วหรือ เหนื่อยนะขอนั่งพักก่อน ไปรู้จักผู้กอง เขตรัฐไหม ใครก็คนที่มองนายอยู่นั่นไง ผู้กองผู้ ดังทั้งสนามรักและสนามรบ แต่ไม่มีใคร ที่เขาสนใจเป็นพิเศษ คำพูดตอนท้ายที่มีแววเยาะชอบกลดวงตาชอบกล จนดวงตากลมมองขึ้นอย่างสงสัยดักคอว่า พูดอย่างนี้หมายความว่าเคยห้ำหั่นกันในสนามรักมา แล้วกระมัง ยังไม่ทันลงแข่งก็แพ้ตั้งแต่ยกแรกแล้ว ถมตัวจริง หญิงสาวเคาะหากชายหนุ่มทำหน้าขึงขัง อ้าวจริงๆผู้หญิงร้อยทั้งร้อยที่เข้ามาใกล้ท่าน ยากนักที่จะไม่หลงรัก Dark Tall and Handsome แพรวพราวเสียอย่างเดียว ใครไม่รู้บอกว่าแกเป็นคนไม่มีหัวใจ Impossible ไปด้วย ไม่มีหัวใจจะยืนเป็นตอทนโท่อยู่นั่นหรือ มินตาพูดแถมหัวเราะ นัยน์ตาแพรวระยับ และที่ท่านพูดว่าผู้หญิงทุกคนที่เข้ามาใกล้ผู้กอง นั้นจะต้องหลงรักมากไปด้วย หากนายอยู่นานกว่านี้สักหน่อย ก็จะเห็นเองอย่างที่ว่า ระยะทางพิสูจน์ม้ากาลเวลาพิสูจน์คน คงไม่รวมเราเป็นคนหนึ่งในผู้หญิงเหล่านั้นหรอกนะ หล่อนเอียงคอมองเพื่อนชายขันขัน พลางยักไหล่ ยิ้มคลื่นๆ ปรากฏขึ้นชั่ววูบเมื่อนึกถึงสิทธา หล่อนลืมเขาไม่ได้สักที ทั้งที่เขาจากไปแต่งงานถึงสามปีแล้ว หล่อนได้ข่าวคราวจากคนอื่น สิทธาเป็นผู้ชายที่ทำให้มินตาเข็ดเขี้ยวผู้ชายไปอีกนาน นอกจาก Dark Tall and Handsome แล้วยังมีตำแหน่งผู้กองรั้นท้าย เขายังมีอะไรอีกบ้างล่ะ ถามอย่างกับนายทะเบียน นั่นล่ะเขาต้องมีดีแน่ๆ อะไรนายนี่เชยชะมัดไม่รู้จักเขาจริงๆเหรอ ก็ทำไมเราต้องรู้จักด้วยล่ะ แทนการตอบหล่อนตั้งป้อมรวนพัฒนาจ้องหญิงสาวอย่างไม่เชื่อถือนัก ไม่อยากเชื่อเลยแฮะว่านายไม่รู้จักร้อยโทรัตเขตพิชิตศัตรู เพียงลำพังชื่อหญิงสาวว่ายังไงยังไง หากนามสกุลนั้นสะกิดความรู้สึกของหญิงสาวอย่างจัง มันเป็นนามสกุลเดียวกับนายพลโทสุรฤทธิ์พิชิตศัตรูบิดาเลี้ยงของเธอนั่นเอง ก็แล้วคนทั้งสองเป็นอะไรกัน หล่อนไม่รู้ประวัติเกี่ยวกับบิดาเลี้ยงเท่าไหร่ แม้จะสนิทสนมรักและนับถือท่านดุจบิดาแท้ๆ แต่ก็ไม่ยักรู้จักชื่อเขตรัฐพัฒนะพูดต่อไปว่า เมื่อหญิงสาวทำหน้าตื่น ทีนี้ล่ะ ซึ้งหรือยัง เขาเป็นอะไรกันกับคุณลุงนะ พ่อกับลูก คำตอบสั้นและเรียบหญิงสาวอ้าปากค้าง เฮ้ย นายไม่รู้ได้ยังไง เราเองยังไม่รู้มาก่อนเลยว่าคุณลุงมีลูก ตอนท่านเสียก็ไม่เห็นเขา มันคงไม่รู้มั้ง อีกฝ่ายเดา แต่ที่เรารู้เพราะแกเป็นรุ่นพี่เราเองเรียนคณะเดียวกันกับนายสิทธา พระเอกของชาวบ้าน นายสิทธิ์มันไม่เคยเล่าอะไรให้นายฟังหรือ อาการนิ่งดุจคำตอบรับใช่สิทธาเป็นคนเงียบขรึมและซ่อนความรู้สึกเก่ง เขาไม่เคยบอกเรื่องเหล่านี้ให้แก่หญิงสาวเลย มิน มิน แม้มาอยู่นี่เองตามหาแทบแย่ เสียงแจ๋วแจ๋วดังเรียกหญิงสาว พร้อมใบหน้ากลมแป้นของสตรีนางหนึ่งก็โผล่ขึ้น อุ๊ย ปุ้ยหรือมีอะไรทำหน้าตาตื่นเชียว หมาไม่มีอะไรหรอก เสียงตอบอุบอิบ เมื่อเห็นว่ามินตาไม่ได้อยู่คนเดียวดังคาด ปลัดพัฒนายิ้มน้อยๆมองผู้เข้ามาใหม่ รู้จักกันไว้สิ นี่คุณปลัดต๊อกต่อย เอ๊ะ ไม่ใช่ มินตากั้นหัวเราะขณะที่เพื่อนทำหน้าซาบซึ้ง ปลัดพัฒนาผู้ซื่อตรงต่ออุดมการณ์ ไม่โกงไม่กินถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คอร์รัปชันนิดหน่อยเป็นกระษัย และนี่ยายปุ๊กมยุรี นักพัฒนากรสาวขี้อายที่สุดในกลุ่ม มินตราเป็นฝ่ายแนะนำเสียงแจ๋วๆ และโฆษณาสรรพสรรพคุณเสร็จไปในตัว ดวงหน้ากลมเด้ง หน้าแดงขึ้นมาสมกับสรรพนามคุณ พนมมือไหว้อย่างแช่มชื่น กริยาอ่อนโยนดัดนางสาว อามินตาลิบลับอย่างที่บรรดาเพื่อนๆรุ่น เคยวิจารณ์แม่เจ้าประมาณว่า นางงามราชมายเก่า และสิ่งหนึ่งที่พัฒนายอมรับก็คือ เขาไม่รู้สึกขัดตานักกับกริยากระฉับกระเฉงและคล่องแคล่วจนผู้ชายที่ทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ ต้องหน้าหงายหลายครั้งเมื่อหล่อนปฏิเสธคำช่วยเหลือด้วยประโยคที่ชินหู ไม่ต้องฉันช่วยตัวเองได้ อย่างนายมินน่ะต้องเจอคนจริง เพื่อนซี้ปึ๊กของหล่อนเคยบอก ใครขืนอ่อนเหยให้นางเหยียบหัวขึ้น เพิ่งมาเป็นนักพัฒนาหรือครับ ปลัดหนุ่มชวนคุย ค่ะ เพิ่งออกมาพัฒนาเป็นครั้งแรก รุ่นเดียวกับมินเขา ค่ะ เป็นเพื่อนสนิท เสียงหล่อนตอบซื่อๆขณะที่มินตาขมวดคิ้วทำปากขมุบขมิบ คนผี อ้าว ไงงั้น พัฒนาโวยวาย เอ๊ะ เจ้ามินนี่จู่ๆหลอกด่า เราไม่ได้ด่านาย หญิงสาวกระชากเสียงอุบอิบ ใครอยากรับก็รับไปสิ นะ เจ้านิพาน ชายหนุ่มบีบเสียงเล็กน้อย หันไปพยักพเยิกกับมายุรี คุณปุ๊ก ถ้าจะยังไม่รู้จักผู้กองเขตรัฐ ใครกันคะ คนสูงๆที่ยืนกับผู้ชายอีกสองคน รูปหล่อที่สุดในกลุ่ม ชนิดที่คุณปุ๊กเห็นต้องลืมว่ามีผมยืนอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ น้อยๆหน่อยเพื่อนฝูง มินตาขัดอย่างหมั่นไส้ ทั้งที่หล่อนไม่เคยรู้จักมักกี่กับเขามาก่อน ถึงเขาจะเป็นเพื่อนกับสิทธาก็เถอะ มายุรีก้มหน้าอายๆ นั่นสิคะจริงด้วย แต่ปุ๊ว่าเคยได้ยินชื่อนี้มาจากไหนนะ ถ้านับตามศักดิ์เขาเป็นลูกเลี้ยงแม่เจ้ามิน พัฒนาอธิบายผมจะพาคุณไปรู้จักค่ะ มายุรีหันหน้ามาทางเพื่อนสาว มินตาส่ายหน้าดิกๆ ไม่ล่ะ นายไปเถอะ เดี๋ยวเราจะไปสมทบกับกลุ่มก่อน ฝากปุ๊กด้วยนะ พัด ทั้งคู่เดินจากไปปล่อยให้หญิงสาวยืนคนเดียวอยู่ข้างเวที หล่อนยืนเม้มปากทำท่าขัดใจ แล้วก็ขึ้นไปทำหน้าที่ต่อ และรู้สึกหงุดหงิดเมื่อสายตาคู่หนึ่งกำลังมองเธออยู่ล่ำไป ในอาคารไม้โล่งๆหลังคาสังกะสี กระพริบพยับเสียง ดัง หลังคาสังกะสี พเยิบพยาบส่งเสียงดังเมื่อยามลมพัด แข่งกับเสียงแจ๋วๆของพิทยา ของวิทยากรสาวซึ่งกำลังขมักเขม้นอธิบายเกี่ยวกับอนามัยอยู่ ยิ่งเสียงเด็กๆ ตัวเล็กๆตัวมอมแมมวิ่งไล่กันด้านนอก ขณะดินแดงปลิวคลุ้งไป ทั่วและเสียงเด็กเล็ก กำลังส่งเสียงร้องไห้กระจองงอแง คุณแม่ ในเสื้อแดงคอกระเช้าสีมอมอ ฟังการบรรยายต้องเลิกเสื้อให้นม ทารกกิน นมพัฒนากรผู้ชายหลายคนเดินออกไปข้างนอก ทำเอามินตาถอนหายใจเฮือกสิ่งที่คิดว่าง่ายๆในทฤษฎีไม่ง่ายเลยเมื่อนำมาปฏิบัติหล่อนพยายามทำหน้าที่รับมอบหมายให้สำเร็จ เฮ้ยอีบัวอีแสงลูกมึงถูกฉุด เฮ้ยเสียงตะโกน โหวกเวกดังข้างนอกอาคาร ไม้โล่งๆผู้หญิงวัยกลางคนชื่อบัว วิ่งพรวดพราดเด็กๆส่งเสียงร้องจ้าผู้คนซึ่งกำลังนั่งฟังอยู่พลอยวิ่งพรวดพราดออกจากไป จนในที่สุดทั้งอาคาร เงียบกริบ เหลือมินตาเพียงผู้เดียว หล่อนทรุดนั่งลงบนกับพื้นอย่าง อ่อนใจ เรี่ยวแรงตลอดจนอุดมการณ์ที่เคยเต็มเปี่ยม ในสมัยฝึกอบรม มาพอดู ประกาศจากไปสิ้น เมื่อมาเจอเหตุการณ์ที่ไม่เป็นอย่าง เช่นใจนึก ถ้าเจอเหตุการณ์เพียงเท่านี้คุณเข่าอ่อนแล้ว คุณก็เป็นแค่เพียงพวก นักพัฒนาเชิงตะกอน เงาสูงๆของใครคนหนึ่งยืนหลัง ยืนหันหลังให้เธอพูดเย้าๆอย่างปรามาส อามินตาเงยหน้าขึ้นลุกขึ้นยืนดวงตาวาววับเมื่อเห็นถนัดว่าใคร ร้อยโทเขตรัตน์พิชิตศัตรูนั่นเองหล่อนพึมพำ เขาขมวดคิ้วอย่างแปลกใจมองหญิงสาวเต็มตา คุณรู้จักผมหรือ ใครบ้างไม่รู้จักผู้กองที่เจนสนามรักและเจนสนามรบ วาจานั้นเสียดสี และคนเย้ยหยัน เมื่อเห็นดวงตาที่มองคน เขาไม่ได้มองหล่อน นับแต่หัวจรดเท้าแต่มองของเขาก่อให้ความร้อนอาบที่แก้ใบแก้ม เขาไม่ได้มองหล่อน นับตั้งแต่หัวจรดเท้า แต่การมองของเขาก่อความร้อนฉาบที่ผิวแก้ม ไม่ใช่เพราะคำพูดว่า พิชิตศัตรูหรือ อาจมีส่วนอยู่บ้าง หญิงสาวก้มศีรษะเล็กน้อย เพราะนามสกุลที่คุณใช้คือผู้มีพระคุณของฉัน เพราะคุณที่ทำให้ทั้งแม่และลูก ตั้งตัวได้อย่างสบาย พ่อตายปุ๊บทั้งแม่ทั้งลูกกลายเป็นเศรษฐีในพริบตา ตลกที่สุด คือคุณไม่น่าจะมาลำบากทำงานกลางดินกลางทรายเลย คุณผู้กองเขตรัฐ หญิงสาวขนานนามเขาที่เขาจู่ๆก็ประชดประชัน เขาทอดเสียงต่ำลึก เรียกผมว่าผู้กองเขตรัฐก็ได้ เขาพูดอย่างสบายอารมณ์ ดวงตาฉาบขึ้นเมื่อเห็นหญิงสาวขยับเท้า อ้าว นั่นจะกลับไปที่พักแล้วหรือ อามินตราพยักหน้าอย่างเสียไม่ได้ บรรยากาศและสถานการณ์ที่ค่อนข้างเปลี่ยวทำให้เธอระงับคำพูด ไว้แค่ปลายลิ้น ผมจะไปส่ง ดิฉันกลับเองได้ คำตอบนั้นปราศจากเยื่อใย คนมีไมตรีจุดยิ้มอยู่ที่มุมปาก แน่ใจหรือ ระวังเถอะ แน่ใจหรือ ระวังเถอะ ผู้หญิงสวยๆสาวๆอย่างคุณ ในสถานที่เปลี่ยวๆอย่างนี้ อาจถูกฉุด จะหาว่าเราไม่เตือน คุณอย่ามาขู่เสียให้ยาก หญิงสาวทำท่าไม่ซูฮก เร่งฝีเท้า แต่ทว่าช้ากว่าเขา ซึ่งเดินสบายๆ ต้องไม่ต้องเร่ง หรือจะเป็นเพราะช่วงขาเขายาว ของเขาอยู่ในสนามรบนั่นเอง ชาติก่อนเคยทำบุญด้วยกันก่อ หญิงสาวนึกค่อนในใจ อดรู้สึกไม่ได้ว่าทำไมบิดาเลี้ยงของเธอจึงไม่เอ่ยถึงเรื่องราวเกี่ยวกับบุตรชายให้ฟังเลย ท่าทางของเขาค่อนข้างแข็งกร้าว สมกับเครื่องแบบสีเขียว ขี้ม้าของทหาร ท่าทางของเขายามพูดถึงบิดาและตัวของอามินตาเต็มไปด้วยความเคียดแค้น ทั้งๆที่เขาและหญิงสาวเพิ่งจะพบเจอกันเป็นครั้งแรก คิดอะไรสารพัดเรื่อยเปื่อยสะดุ้งเฮือก เมื่อมือหนามากระชากร่างของหล่อนให้ถลาคลุกฝุ่นแดงเข้าพุ่มไม้ข้างทาง เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่ม พร้อมเสียง ปืนดังสนั่นหวั่นไหว อามินตารู้สึกหนาวเยือกทั้งที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ไป